สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะไร่จอมแสงพันไม้หลากหลายพันธุ์ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูตออะโวคาโดนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ต้นสวยๆกำลังแตกใหม่ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ตออะโวคาโด ต้นพันธุ์จำหน่ายของอะโวคาโดทำไมถึงแพง เนี่ยค่ะเพื่อนๆคะกว่าจะเพาะขึ้นมา กว่าจะเพาะเมล็ดขึ้นมาแต่ละต้นนี่ก็ต้องใช้เวลานะคะเพื่อนๆ กว่าจะโต เพาะเมล็ดได้ต้นหนึ่งก็กว่าจะโต พอเพาะเสร็จก็กว่าจะเอาไปเสียบยอด เลี้ยงกว่าจะโตค่ะเพื่อนๆ กว่าจะมีต้นพันธุ์อะโวคาโดสวยๆ และแข็งแรงให้เพื่อนๆ จำหน่ายให้เพื่อนๆสักต้นหนึ่งนี่ใช้เวลานานมากเลยนะคะ เพื่อนๆสมาชิกท่านไหนสนใจต้นพันธุ์อะโวคาโดนะคะ ทักแชทมาหาแม่ค้าได้นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู ต้นตอเพาะเมล็ดอะโวคาโดสวยๆเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ